สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะ พามาใส่ เบ็ดนะครับ เบ็ด ใส่ เบ็ดปลาช่อนนะครับ เพราะเมื่อวานนี้เห็นปลาช่อนมันขึ้นมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เลยจะมาปักเบ็ดนะครับ นี่นะครับเบ็ดของผมนะครับ ผมใช้เป็นขวดนะครับขวดโค้กนะครับ แล้วก็เกี่ยวเหยื่อนะครับ เหยื่อหมูนะครับ เดี๋ยวจะไปโยนไว้ขอบสระนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็น ตับไก่น่าจะเหมาะนะครับ แต่ไม่มีนะครับในตู้เย็นมีหมูสไลด์นะครับ เลยเอาหมูมาลองดูนะครับ หมานไม่หมานไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันนะครับ ครับผม เบ็ดทำไว้4หลังนะครับ เดี๋ยวจะมา ลงดูนะครับ เดี๋ยวตอนคืนมายามนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ ติดตามรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และคอมเมนต์ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ จะได้ ทำคลิปให้ชมบ่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังแรกจะเอาลงตรงนี้นะครับ นี่เลยเราไม่ต้องลงก็ได้นะครับ โยนไปเลยครับ นี่เห็นไหมครับ โยนไว้อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวปลากินเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะครับ นี่ เคยทำครั้งแรกนะครับ นี้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะ work หรือไม่ work ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเหลืออีก หนึ่งอันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะโยนไว้ขอบๆตรงมุมเลยนะครับ เพราะตรงนี้เคยได้ปลาดุกนะครับ ปลาดุกรัสเซียนะครับ ตัวไซส์โลนะครับ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะโยนไว้แถวนี้นะครับ นี่นะครับ โยนไว้แถวนี้เลยนะครับ โอเค เหลืออีกสองหลัง สองหลังจะเอาไว้แถวนู้นนะครับ มุมนู้น แล้วก็ ตรงที่ เขา เล่นน้ำอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งนะครับ โอเคครับ เอาไปโยนมุมก่อนหนึ่ง ถ้าได้ก็ได้ตัวโตนะครับปลาดุก กับปลาช่อนก็มีแต่ตัวโตๆครับเพราะไม่มีใครมาตกนะครับ นี่ครับเอาไว้มุมนี้แหละแถวนี้แหละ หนึ่งอัน ชุบ โยนไปเลย นี่เรียบร้อยครับ เหลืออันสุดท้าย เดี๋ยวเอาไปโยนไว้ตรง ที่เดิมนะครับ จะโยนในมุมนี้เลยนะครับ โยนไปเลย นั่นแหละ ลงครบแล้วนะครับสี่หลังนะครับ อยู่ นั่นสองหลังนะครับเห็นไหมครับเห็นขวดไหมครับหนึ่งแล้วก็สองนะครับ แต่ขวดนี้ ตอนแรกขวดแรกที่เราลงตรงนี้นะครับแล้วลมมันพัดไปครับ เลยไปรวมกันอยู่แถวนู้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็หลังที่สามนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ หลังที่สี่ลอยอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนนะครับประมาณสัก2 ทุ่มเดี๋ยวค่อยมาดูมายามดูนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ ติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมายามเบ็ดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ว่าตอนกลางคืนจะมาดู นะครับ ลืมไปว่าไม่มีแบตส่องนะครับ เลยปล่อยนะครับ มาดูตอนเช้าทีเดียวนะ ไม่รู้จะเวิร์กหรือเปล่านะครับ แต่ดูท่าทางแล้วเงียบกริบเลยนะครับ ไม่มีวี่แววนะครับ วิธีนี้คง ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่มีเหยื่อนะครับ เหยื่อหมด อะไรมันกินนะ ใส่เหยื่อที่ โอเคแต่พยายามอันอื่นต่อกันนะครับ หาอุปกรณ์ไปหา ไปเอามาหมดแล้วนะครับไม่เวิร์คครับวิธีนี้ ห้อยไว้นี่นะครับ ไม่รู้หาเหยื่ออะไรมาใส่ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ